สอนหาเงินออนไลน์ฟรี อยู่บ้านว่างๆ ก็สามารถทำได้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์ ด้วยโทรศัพท์มือถือของเราเพียงเครื่องเดียวนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าในการหาเงินออนไลน์ในคลิปวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามสามารถทำได้ค่ะ อันดับแรกให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อน หลายคนอาจจะเห็นผ่านช่องอื่นๆ เห็นผ่านปกคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้เคยลองเล่นบ้าง เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เขาก็จะมีให้เราเนี่ยลงทะเบียนผ่านอีเมล แล้วก็ Facebook ท่านผู้ชมสะดวกในการสมัครผ่านอีเมลหรือว่า Facebook ก็เลือกอันใดอันหนึ่งได้เลย พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปค่ะ พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีคำว่าถอนเงิน อันนั้นท่านผู้ชมกดกากบาทก่อนก็ได้ ให้ท่านผู้ชมมาอยู่หน้าหน้าแรกเหมือนกับของน้ำก่อน หน้าแรกเนี่ยเขาให้ หกบาทเนาะโบนัสทดลองใช้ อันนี้ให้เรากดไปค่ะทุกคน เห็นไหมเลขหกแล้วก็กดคำว่าไป วิธีการหาเงินนะคะ ให้ทุกคนกดรับแล้วก็กดเช็คอิน อ่า กดรับก่อน เขาบอกให้เรารับ ตอนนี้น้ำก็ได้ สองพัน คะแนนแล้วนะทุกนะแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นเงินอยู่หนึ่งบาท อันนี้ก็เขาจะให้ทำแบบสำรวจมือใหม่ เราก็ไปทำแบบสำรวจมือใหม่ ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดไล่ลำดับตามน้ำได้เลย อ่า อินเทอร์เน็ต รอสักครู่ค่ะท่านผู้ชม อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะคะ รอสักครู่ เดี๋ยวกดแต่ออกเข้าใหม่เนาะโอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาในหน้าแบบสอบถามมือใหม่แล้ว มีทั้งหมดอยู่แปดข้อด้วยกัน ข้อแรกเขาถามว่า แท็บคอยคืออะไร คือแอปฟังเพลง คือแอปหาเงินโดยตอบคำถาม คือแอปหาเงินออนไลน์ยอดฮิตสามารถรับเหรียญได้โดยทำภารกิจต่างๆ อันนี้น้ำเลือกตัวสี่ ท่านผู้ชมก็กดไปด้วยกันเลย คำถามต่อไป เหรียญคืออะไร เหรียญคืออะไร คือขนมหวาน B บอกว่าไม่มีประโยชน์ เหรียญคือรับเหรียญโดยทำภารกิจสามารถถอนเข้า wallet หรือเติมเงินได้ อันนี้ตัวดีนะคะ หาเงินได้อย่างไรในแท็บคอย อ่า ข้อดีนะคะทุกคน ข้อสามตอบดีนะ ทำไมผู้ใช้บางคน ได้หาเงินเยอะ อันนี้ เราตอบนะ อันนี้นะไม่ทราบนะคะ น่าจะเป็นตัวดี โอเค โฆษณาในแท็บคอยปลอดภัยไหม ปลอดภัย ภารกิจหารายได้ และโฆษณาทั้งหมดในแอป ได้ผ่านการคัดเลือก เนี่ย เรียบร้อย ชวนเพื่อนดาวน์โหลดและติดตั้งแอปได้อย่างไร อันนี้มัน น้ำ น้ำกดตัว B โอเค วิธีการได้รับโบนัสทดลองใช้สำหรับสำหรับผู้ใช้ใหม่ ไม่ต้องทำอะไรทำภารกิจสำหรับภายใน สาม วัน อันนี้ตอบ B นะคะ ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อสุดท้ายเลย พฤติกรรมแบบไหนที่ไม่อนุญาตบนแท็บคอย ใช้อุปกรณ์เดียวกันเพื่อลงทะเบียน ใช้ ไอ พี เดียวกันเพื่อลงทะเบียน ไม่อนุญาตให้ทำตามข้างบน เนี่ย กดส่งได้เลยค่ะ เรียบร้อยก็กดรับ ห้าร้อย เหรียญ เห็นไหมคะทุกคน ห้าร้อย เหรียญแล้ว ต่อมาเขาก็ให้เราทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจก็คือภารกิจหาได้หารายได้ครั้งแรกของคุณ อันนี้กดไปได้เลย เขาให้เราอะไร อันนี้จะเป็นให้เราดาวน์โหลดเกมนะคะทุกคน ใครต้องการทำภารกิจนี้ก็ไปดาวน์โหลดนะคะ พอท่านผู้ชมดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเริ่มเกมเล่น ห้า นาทีก็คือเล่นเกม ห้า นาที ท่านผู้ชมจะได้ สามสิบหก เหรียญ เพราะฉะนั้นหากใครต้องการในจุดนี้สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้แล้วก็มาเล่นได้นะคะ สำหรับน้ำมันไม่ให้กดออกเนาะ ก็จะกดตามเขาไปก่อน แต่ว่าอันนี้น้ำจะไม่ติดตั้งนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่เล่นเกมเนาะ โอเค กดออก ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมอะไรโอเคอะไรตรงไหนแล้ว อ่ากดรับได้เหมือนกันทุกคน แค่กดแตะเข้าไปหน้าก็กดรับได้นะคะ โอเค เอาใหม่ เมื่อสักครู่เนี่ยเขาให้ให้เราเนี่ย ดาวน์โหลดเกม แต่ว่าน้ำไม่ได้ไปดาวน์โหลด เพียงแต่กดตามเขาแล้วก็กดออกมา พอกดออกมาสู่หน้านี้มันจะมีคำว่ารับบริเวณ บริเวณตัวเกมนะคะ ที่เข้าไปเมื่อสักครู่ก็ให้เรากดรับได้เลย ตอนนี้เงินของน้ำก็ได้สองบาทแล้วทุกคน ได้สองบาทแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือเช็คอินทุกวัน วันนี้ถ้าหากเราเช็คอินเราจะได้สามร้อยเหรียญ วันที่สองเราได้สองร้อยเหรียญ วันที่สาม สองร้อยเหรียญ สี่ หนึ่งร้อยเหรียญ วันที่ห้า หนึ่งร้อยเหรียญ วันที่หก หนึ่งร้อยเหรียญ แต่วันที่เจ็ดเราจะได้หกร้อยเหรียญ เพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญมากให้ท่านผู้ชมมาเช็คอินทุกๆวัน สำหรับใครที่ยังที่ยังไม่ได้กดเช็คอิน ให้กดเช็คอินได้เลยค่ะทุกคน กดไปเลย นี่เห็นไหม อันนี้ถ้าเราต้องการอีกหนึ่งร้อยเหรียญก็ให้เรากดดูวิดีโอค่ะ ดูวิดีโอได้เลย ดูวิดีโออย่ากดข้ามอย่ากดออกนะคะทุกคน ถ้าเรากดออกเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้วิดีโอนะ ไม่ได้ขออภัยค่ะ ไม่ได้เหรียญ เราก็ดูดูไปจนจะมีกากบาทขึ้นค่ะ พอมีกากบาทขึ้นนะคะ ให้เรากดกากบาทออกได้เลย โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้เพิ่มหนึ่งร้อยเหรียญค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยทุกคน ให้ทุกคนทำภารกิจในนี้ เนี่ยภารกิจในนี้นะคะ เพื่อรับเหรียญฟรี และนำเหรียญฟรีเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ของเรา เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจส่วนไหน ก็สามารถสอบถามได้ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายทุกคนสำคัญมาก สุดท้ายเลย ให้ท่านผู้ชมไปที่คำว่าฉัน จากนั้นไปที่มุมบนขวามือจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆซองจดหมายนะคะ ทุกคนให้กดแตะเข้าไป แล้วก็กรอกรหัสเชิญเจ็ดหลักที่น้ำขึ้นไว้ให้ข้างๆคลิปได้เลยนะคะ เพื่อรับเงินรางวัลฟรี สิบสอง บาทสำหรับผู้ที่เข้าร่วม เล่นแอปหาเงินในคลิปนี้นะคะ ใหม่ๆเลยให้ทุกคนกรอกรหัสเชิญนะคะ เพื่อรับเงินรางวัลฟรีสิบน้ำลืมบอกวิธีการถอนให้เราเข้ามาที่คำว่าฉันเหมือนเดิม จากนั้นกดไปที่คำว่าถอน คำว่าถอนนะคะ ถอนได้ โอเค หนึ่งบาทเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ เหรียญ แต่ว่าตัวหนึ่งบาทมันจะฟรีนะคะ ใครที่ต้องการถอนหกบาทจะต้องมีเหรียญทั้งหมด แปดพัน เหรียญถึงจะสามารถถอนได้ ในแอปตัวนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็ พร้อมเพย์ได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน